สวัสดีครับ มิตซูใหม่ล่าสุดครับ สีนี่สวยมากครับ ไททันสี่ประตูครับใหม่ล่าสุด ลำนี้ก็ มาเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ เป็นงานอัพช่วงล่างยกสองนิ้วนะครับ จัดแบบ full set กันเลยครับ มาดูว่า อัพช่วงล่างแบบไหนยังไงครับ โช้คด้านหน้านะครับ จัดเป็นของ Profender ครับ เป็น monotube นะครับ สปริงออสซี่ครับตามสูตรครับ ปีกนกปรับองศาก็เลือกใช้เป็นของ Profender เหมือนกันครับ เป็นอัพช่วงล่างยกสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี้ก็ใช้ Profender Biggie Back นะครับ ปรับแปด แล้วก็ ใช้ก้อนรองเป็นก้อนรองปรับองศาแหนบนะครับ ปรับองศาเพลา ให้เพลาเงยขึ้นนะครับ ตรงนู้นฮะ ถ้าเราไม่ใส่ตัว เป็นก้อนธรรมดาเป็นก้อนโหลดนะฮะมันจะ เพลาตัวนั้นจะมีมุมหักนะครับ พอเราใส่ตัวก้อนปรับองศาก็จะเงยขึ้น ดู smooth กว่า เป็นไททันแอดริส นะครับ พูดภาษาอังกฤษนี่ก็ลิ้นจะไม่ค่อย ไปเท่าไหร่ <laughs> สี่คูณสี่นะครับเครื่องยนต์ไมเวทตัวนี้ ลำนี้แต่งเต็มลำเลยนะครับเปลี่ยนกันชนท้ายบันไดข้าง ชุดแต่งครบเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวรอตอนเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ดูคร่าวๆ สีดำสวยเลยทีเดียวครับ มิตซูนี่ของเขานี่สีของเขาค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ ดำก็ดำเมี่ยมเลยฮะส้มก็ส้มแบบ จับใจเลยครับ รูปลักษณ์รูปโฉมนี่มิตซูนี่สุดยอดฮะ ยางที่เลือกใช้นะครับนี่ฮะ เป็นสองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับ แม็ก Lenso แม็กครับ ยาง Hankook ดอก all terrain นะครับ เอ ที สอง นิ่มๆขับสบายๆครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวได้เห็นตอนเสร็จว่าจะออกมารูปลักษณ์หล่อเหลาประมาณไหนฮะ การันตีหล่อแน่ๆฮะ <laughs> รอสักครู่ครับรอสักครู่ฮะได้เจอกันแน่ครับ หน้า ด้านซ้ายนะครับ สปริงออสซี่ โช้ค Profender monotube ด้านหน้านะครับ ปีกนก ปรับองศาของ Profender เหมือนกันครับ นี่ของเดิมนะครับ standard ของเดิม รอสักครู่ครับ มิตซูไททันแอดริสนะครับ สี่ประตูครับใหม่ล่าสุด จัดเป็นงานอัพช่วงล่างยกสองนิ้วนะครับ โช้ค Profender monotube ด้านหน้า ด้านหลังก็เป็นบิ๊กแป๊บ ปรับแปดนะครับ ปีกนกปรับองศาก็เป็น Profender นะครับ ก้อนรองแหนบเป็น ตัวก้อนรองปรับองศานะครับ ยาง Hankook สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับแม็ก Lenso แม็กรอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ ลำนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด็ดพี่ของเรานะครับที่มา ใช้บริการนะครับติดตามทาง YouTube นะครับ แล้วก็ มาใช้บริการที่ร้านนะครับ มาจากราชบุรีนะครับลำนี้ เดินทางมาก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับแฟนพันธุ์แท้ทาง YouTube นะครับ ขอบคุณจากใจครับที่มาอุดหนุนแล้วก็เดินทางมาแต่ไกลนะครับขอบคุณมากๆครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรด สไตล์คอร์สอัพช่วงล่างขับเหนียวขับหนึบขับแน่น ล้อยางสปริง นะครับ ชุดแต่งรอบนอก กันชนหน้ากันชนหลังบันไดข้าง roll bar นะครับชอบสไตล์แบบไหนก็ กรีกลางสอบถามกันได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับจะใกล้จะไกลก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับไม่มีเวลามาก็เราก็ยินดีไปรับส่งถึงที่ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับขอบคุณมากๆครับ